ถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จในธุรกิจหรืองานที่คุณทำ mindset แรกที่คุณจะต้องมีเลย คุณจงเชื่ออย่างแน่วแน่ และหนักแน่นว่าฉันทำอะไรก็สำเร็จได้ง่ายๆ และในระหว่างทางค่ะ ถ้าคุณเจออะไรก็ตาม ให้คุณบอกตัวเองค่ะว่ามันคือเส้นทางไปสู่ความสำเร็จ ยังไง เราก็ผ่านมันไปได้ ง่ายๆ สบายๆ เพราะคำตอบเดียวของการทำธุรกิจของคุณ การปักหมุด mindset ของคุณคือความสำเร็จเท่านั้น เชื่อให้แน่วแน่ค่ะว่ามือของคุณเป็นมือที่ทำอะไรก็สำเร็จ มือของคุณเป็นมือที่ปั้นใครก็สำเร็จ มือของคุณเป็นมือที่จับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ถ้าคุณเชื่อได้อย่างนี้ ทุกเหตุการณ์สถานการณ์ผู้คนที่เข้ามาคุณ มันจะไม่เป็นปัญหาและอุปสรรคอะไรเลยค่ะ คุณจะไปถึงเป้าหมายได้แบบ smooth ง่ายๆ สบายๆ เพราะคุณได้ปักหมุดตั้งแต่แรกแล้วว่า เฮ้ย ก่อนที่จะเริ่มต้นทำธุรกิจสิ่งเนี้ย ยกตัวอย่างอย่างตัวเกดเอง ก่อนที่จะเริ่มต้นทำออนไลน์ เกดได้ปักหมุดไว้เรียบร้อยด้วยการใช้วิจารณญาณ และใช้หัวใจประทับประทาบมันค่ะว่า ออนไลน์คือเส้นทางของฉัน ฉันสามารถสำเร็จในออนไลน์ได้อย่างง่ายๆ สบายๆ อย่างก้าวกระโดด คุณอย่าปักหมุดกับธุรกิจที่คุณทำอยู่ ว่ามันค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ทำไปทุกอย่างมีเวลาของมัน ให้คุณขอโทษเดี๋ยวนี้ ถ้าคุณเคยพูดคำคำนี้ เพราะทุกอย่างบนโลกนี้สามารถก้าวกระโดด เติบโตแบบทวีคูณแบบก้าวกระโดดได้ทั้งสิ้น คุณจะสามารถทำธุรกิจได้โดยไม่มีคู่แข่ง วันนี้ธุรกิจของคุณจะเติบโตแค่ไหน มีทิศทางเป็นอย่างไร เหตุการณ์สถานการณ์ผู้คนอะไรจะประเดประดังเข้ามา ไม่มีปัญหาสำหรับคุณค่ะ เพราะมันคือเส้นทางสู่ความสำเร็จ มันคือบันไดสู่ความสำเร็จ ฉะนั้นคุณไม่ใช่ตัวละครในนั้นค่ะ แต่คุณคือผู้กำกับทุกๆเหตุการณ์ที่เข้ามาหาคุณ ในระหว่างทางความสำเร็จ สบายใจได้ค่ะ ว่าความสำเร็จมันอยู่ใกล้แค่เอื้อม บอกตัวเองตอบย้ำตัวเองซ้ำๆ อีกนิดเดียว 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 ง่าย ง่ายๆ สบาย สบาย ก้าวกระโดด ไร้ซึ่งคู่แข่ง นี่คือ mindset ที่คุณต้องมีก่อนทำธุรกิจค่ะ แล้วพบกัน เกศสีใจดีค่ะ คุณอยากรับฟังรับชมคลิปดีๆ มีสาระจากเกศสีนะคะ ให้คุณ add ไลน์นะคะ แอดเกศสีนะคะ แอดเกศสีนะคะ เจ้าหน้าที่ของเราจะส่งคลิปดีๆ ที่มีประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิตต่อการทำธุรกิจของคุณนะคะ ในการพัฒนายกระดับจิตวิญญาณของคุณให้ดีขึ้นวันละ 1% นะคะ ถ้าเราพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องนะคะ และยังมีไลฟ์ดีๆ ที่เกศสีใจดีไลฟ์หน้า Facebook และเพจของโค้ชเกศสอนออนไลน์ปั้นจากร้อยสู่ล้านได้ด้วยนะคะ เข้าไปกดติดตามกด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดเรื่องราวดีๆนะคะ และยังมีช่องทางช่อง YouTube อีก เป็นช่องชื่อเกศสีใจดีเป็นภาษาไทยนะคะ คุณจะได้รับทราบข้อมูลดีๆ เคล็ดลับเทคนิควิธีการยกระดับจิตปรับ mindset ให้คุณทำธุรกิจใดก็สามารถประสบความสำเร็จได้ง่ายๆ สบายๆ แล้วพบกันค่ะ เกศสีใจดี สวัสดีค่ะ